หวังจุดเดียวคือเฉพาะพระนิพพานเท่านั้น ถ้าผู้ใดว่าถึงพระนิพพานเกิดมาทุกข์คือเก่า น่าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว <coughs> จังว่า เรื่องของ ธรรมะนี่มันเป็นเรื่องเฉพาะตนจริงๆดี เฮาสิพยายามสิให้บุคคลผู้นั้นผู้นี้มาเข้าใจในการกระทำของเฮาเนี่ยบ่มีทาง เฮามันจดจ่อในธรรมผู้หนึ่งมันจดจ่อในรวยมันคนละเรื่องกัน ฉะนั้นจงอย่าไปสนใจในคำบอกของไผ อย่าเอาความสุขและความทุกข์ไปฝากไว้กับปากคนสายตาคน สิ่งใดที่เฮา ไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินเดือดร้อน โดยวิธีใดก็แล้วแต่เฮาบ่เฮ็ด นั่นแหละคือปลอดภัยแล้ว มันก็เป็นศีละ สุคติยันติแล้วศีลตัวนี้สิพาไปสู่สุคติศีละ โภคสัมปทา และสมบัติอื่นๆอันเป็นของอุปโภคบริโภคของอยู่ของกินอาชีพการงานหยังก็สิดีขึ้นมาเองดอก ตัวนี้ในระโภคทรัพย์ เออมันว่าได้แค่โภคทรัพย์โดยวัตถุภายนอกโภคทรัพย์โดยภายในแหละเกิดก่อน เกิดความสงบเย็นในเจ้าของเอง เมื่อเกิดความสงบเย็นในเจ้าของเองแล้วก็เอิ้นว่าคนมีบุญ คนมีบุญคือคนสงบเย็น คนมีบุญบ่ได้แปลว่าคนรวย นั่นแหละ ที่นี่บ่ว่ารวยหรือจนนะทุกๆคนสามารถพ้นทุกข์ได้โดยการฝึกหัดปฏิบัติเมื่อเข้าถึงธรรม ถ้าสิเอาแต่คนรวยบ่จังสิเอิ้นว่ามีบุญ จังสิเข้านิพพานได้ดิมันบ่แม่นเด้ เออ บ่ได้ก็บ่เลือกเพศอีกหญิงชายบ่เกี่ยวกันอีก อ่าเฮ็ดได้เสมอกันเบิดนี่ธรรมเพิ่นบ่ได้แบ่งแยก ว่าคนรวยว่าคนจน <coughs> บ่ได้เรียกแบ่งแยกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เพราะว่าตัณหาเดียวกันกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาค่าหัวใจของแต่ละคนถูกเสมอกัน เออสัญโยชน์สิบ เครื่องเหนี่ยวรั้งเครื่องเกาะเกี่ยว เออสัญโยชนะ สัญโยมาจาก สัญญานั่นเอง โยชนะเครื่องเหนี่ยวเครื่องเกี่ยวเครื่องรั้งเครื่องทำให้รุ่มร้อน มีเสมอกันคือเก่า เอออวิชชาปัจจยาสังขาราก็เสมอกัน บ่ว่าผู้หญิงบ่ว่าผู้ชาย เพิ่นจึงบ่เรียกผู้หญิงผู้ชาย เฮ็ดจั่งใดวิธีใดเฮาสิระงับดับทุกข์ได้วิธีใดที่มัน เหมาะกับตัวเองหรือเฮ็ดแล้วเกิดความเห็นผลในตัวเองเอาวิธีนั้นแหละ <coughs> บ่ต้องไปแสวงหาหม้องใดดอกถ้าเฮาเข้าใจแล้วและสิบอกให้คำว่าศรัทธานี่จะไปศรัทธาโดยบุคคลเด้อ ให้ศรัทธาแนวทางว่าอันนี้แหละคือแนวทางที่เฮ็ดให้เฮาระงับดับทุกข์ได้ อันนี้แหละเด้ บ่แม่นศรัทธาบุคคลเด้ เพิ่นสิสอนว่า เพิ่นอย่าไปศรัทธาเด้อว่าเพิ่นมีฤทธิ์เพิ่นมีเดชเพิ่นมีนั่นมีนี่เด้ นี่คือเป็นบุคคลเด้ ให้ศรัทธาแนวทางการปฏิบัติของเจ้าของเอง ที่เพิ่นแนะนำออกมาสั่งสอนต่างหากล่ะ เออ บางที่มันบ่ถือ กับสิ่งที่เจ้าของ เฮ็ดอยู่อยากสงบอยู่ก็ไปขอคำแนะนำออกจากอีกสำนักหนึ่งไปจั่งซี้นะ บ่ได้ให้ศรัทธาในบุคคลเด้หลายหม้องอยู่เด้ที่เพิ่นสอน